รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคุยฟุ้งกับลุงอ๊อฟวันนี้นะครับเราใช้สถานที่กันอยู่ที่เขาจิกคอฟฟี่นะครับ บรรยากาศ ออยู่ข้างภูเขานะครับมองเห็นวิวทิวทัศน์สวยงามมากแล้วก็ signature ของที่นี่นะครับมีทั้ง กาแฟที่ทำจากทุเรียนนะแล้วก็มีกาแฟสมุนไพรด้วยนะครับทั้งกาแฟต้มยำนะครับกาแฟข่าเป็นยังไงก็ลองมาชิมมาลิ้มลองกันดูนะครับซึ่งวันนี้เป็น กาแฟสมุนไพรน่าจะมีอยู่ไม่กี่ที่นะฮะของประเทศไทยนะครับแล้วก็เป็นเรื่องราว เชื่อมโยงกับเรื่องที่จะคุยในวันนี้เหมือนกันในรายการคุยฟุ้งนะครับในเรื่องของสมุนไพรครับแต่จะเป็นนวัตกรรมนะครับของสมุนไพรนะครับเราอยู่กับท่านอาจารย์มงคลรัตน์ตะวันเดือนครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับอาจารย์นะครับ
ครับ สวัสดีครับ
นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับมา
คุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับ
นั่งคุยกันอีกรอบหนึ่งนะครับอาจารย์ แต่รอบนี้อยากให้อาจารย์พูดถึงการนำ สมุนไพรมาใช้ จนเป็นนวัตกรรมเนี่ยอาจารย์
ครับ
ยังไงครับนวัตกรรมของอาจารย์ที่ว่าเนี่ยอาจารย์ให้ให้ความหมายในในในทัศนะของอาจารย์ก่อนแล้วกันไอ้นวัตกรรมจากสมุนไพรของอาจารย์เนี่ยมันเป็นยังไง
คือคำว่านวัตกรรมก็คือการคิดค้นสิ่งใหม่ๆขึ้นมา
ครับ
พัฒนาจากสิ่งเก่าๆ ให้มีคุณค่ามากขึ้น ให้ใช้มีประโยชน์สูงขึ้นนะครับ เป็นสิ่งที่ยังไม่มีปรากฏมาก่อน จึงเป็นนวัตกรรมสิ่งใหม่ๆครับ
อืม
และนี้เรา มีโอกาสได้อยู่ในแวดวงของสมุนไพร
ครับ
มีสมุนไพรบางชนิด ที่มีคุณค่ามาก และก็เป็นสมุนไพรเฉพาะถิ่น ซึ่งประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่โชคดี
ครับ
ทุกคนที่เกิดในประเทศไทยเนี่ย ผมถือว่าเป็นคนที่มีบุญ มีความโชคดี แต่เราจะพบความโชคดีในขั้นต่อไปหรือไม่ อันนั้นก็แต่ละบุคคลจะต้องสนใจกันเองนะฮะ
ครับ
ตัวสมุนไพรบางชนิดในประเทศไทยเนี่ย ที่อื่นไม่มีครับ อาจจะมีขึ้นแต่ตัวยาสู้
คุณคุณภาพคนละอย่าง
ในพื้นที่ ครับตัวยา
อืม
สู้ประเทศไทยไม่ได้หลายๆชนิดเลยครับยกตัวอย่างอันดับแรกก่อนก็หลายที่มีขึ้นอยู่ครับคือฟ้าทลายโจรแต่การที่นำเอามาใช้พิสูจน์การวิเคราะห์ตัวยาแล้วเนี่ยปรากฏว่าตัวฟ้าทลายโจรที่ขึ้นอยู่ในประเทศไทยเนี่ยมีตัวยามากที่สุดในภูมิภาคอื่นๆเพราะนั้นจะเห็นว่าช่วงโควิดเนี่ยนะครับก็มีการนำฟ้าทลายโจรไปใช้แพร่หลายแต่ทำไมที่ประเทศไทยจึงประสบความสำเร็จมากกว่านั่นเป็นการยืนยันจากงานวิจัยที่เราพบว่าในใบฟ้าทลายโจรนั้นมีตัวยามากกว่าฟ้าทลายโจรที่ขึ้นอยู่ในประเทศต่างๆในภูมิภาคนี้แต่สิ่งสำคัญอีกเรื่องหนึ่งครับประเทศไทยที่โชคดีมากๆจะมีสมุนไพรชนิดหนึ่งชื่อว่าโลดทนง
อืม อืม
โลดทนงเนี่ยมีสองสายพันธุ์
ครับ
สายพันธุ์แรกเขาเรียกว่าโลดทะนงแดง
ฮะ
ก็คือดอกสีแดงรากเขาจะมีเปลือกสีแดงอมม่วง
อืม
โลดทะนงขาวดอกสีขาวรากเขาจะมีเปลือกสีดำโลดทะนงสองสายพันธุ์นี้นะครับสายพันธุ์โลดทะนงแดงนี่เป็นสายพันธุ์ที่มีตัวยามากแล้วก็นำมาใช้ประโยชน์จากรุ่นสู่รุ่นนะผมยืนยันว่าหลายร้อยปีนะหลายร้อยปีเลยผมนี่ก็เป็นรุ่นปัจจุบันที่มีรับการถ่ายทอดมาแล้วก็นำมาใช้แต่นี้ตัวโลดทะนงเนี่ยนะครับในประเทศไทยเนี่ยมีขึ้นอยู่กระจายอยู่ทั่วไปแต่ที่มีมากที่สุดคือแถบภาคตะวันออกของประเทศไทยนะแล้วเราก็ต้องเจาะลงไปอีกครับว่าสมุนไพรโลดทะนงแดงอันเนี้ยแต่ละแต่ละจังหวัดที่ขึ้นเนี่ยมันจะมีที่ดีที่สุดอยู่ที่พื้นดินที่เหมาะกับธรรมชาติที่เขาสร้างเอาไว้มันจะมีความโดดเด่นอยู่ทางแถบทางภาคจังหวัดขอนแก่นนะอุดรหนองบัวลำพูโซนๆทางนั้น
อืม อืม อ
นะแต่ที่ผมพบมาเนี่ยทางจังหวัดจันทบุรีก็มีและยังมีหน่วยงานที่ส่งเสริมการปลูกแถวแถวเขาสอยดาวเรื่องไงเนี่ยฮะถ้าผมจำไม่ผิด
ื ม ครับ ครับ
นะไปมีการส่งเสริมการปลูกแต่ว่าก็ใช้ในพื้นที่นะฮะแล้วตัวยาที่เราเอามาดูแล้วเนี่ยมันน้อยกว่าแถบที่ผมค้นพบมานะ
อืม ก็อย่างที่อาจารย์บอกคือว่าบางทีการปลูกสรรพคุณแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกัน
ครับ
อืม
ยกตัวอย่างฮะทุเรียนหมอนทองทำไมต้องจันทบุรี
อืม อ่าอ๋อ
ที่อื่นก็ปลูกครับแต่ตอนนี้มีเด็ดกว่านั้นแถวป่าละอูเห็นไหมป่าละอูกับจันทบุรีเนี่ยพื้นที่ดินมันต่างกันลักษณะภูมิประเทศต่างกันเนื้อที่ออกมาจึงต่างกันเหมือนกันครับสมุนไพรหรือพืชทุกชนิดใช่ครับ
ครับ อืม เหมือนกันเลยอื ม
นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะต้องเจาะลงไปให้ลึกว่าเราจะนำมาใช้เนี่ยนะฮะเราต้องเลือกวัตถุดิบหรือว่าตัวสมุนไพรที่มี
ครับ
ตัวยาสูงสุดแล้วตัวยาการเก็บตัวยาแต่ละอย่างแต่ละขั้นตอนเขาจะมีไม่เหมือนกันที่ว่า
เก็บเก็บก็ไม่เหมือนกันอีก
ไม่เหมือนกันครับมันจะมีฤดูกาลมาเกี่ยวแล้วก็ส่วนประกอบของทั้งห้านะฮะรากลำต้นกิ่งใบดอก
ไม่ใช่ว่าเราอยากจะใช้ตอนนี้อาจารย์เนี่ยสมมติตอนนี้เนี่ยฉันอยู่หน้าฝนอยากจะใช้ไปขุดเลยเนี่ย ไม่ได้
ไม่ได้ครับเขาจะมีฤดูกาลเอาให้สังเกตอีกนิดนึงฮะ
อืม
ผักตำลึงจะเอามาทานอาหารนะมาทานเนี่ยผักตำลึงเขาเก็บเวลาไหน
อืมก็ต้องเป็นหน้าฝนฝนตกหลังฝนตกใหม่ๆว่าอาจารย์อย่างนั้นป่ะ
ในช่วงวันเนี่ยต่างกันแล้วครับ
อ๋อ
เวลา นะ
อืม
ยอดตำลึงถ้าเก็บบ่ายยอดดำไปเดินดูเลยครับแต่ยอดตำลึงเนี่ยเก็บก่อน
อ๋ออ๋ออ๋อ
เจ็ดแปดโมงเช้าเนี่ยจะได้ยอดสีขาวสวยกรอบ เห็นไหมแค่
ซึ่งซึ่ง ซึ่งก็เป็นเป็นเอ่อเป็นเขาเรียกเป็นตรรกะเดียวกันกับกับที่อาจารย์บอกอ๋อ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ครับสำหรับรากไม้ในการแพทย์แผนโบราณหรือว่าสมุนไพร บางชนิดยังต้องอาศัยของรากไม้เช่น ช่วงที่ผ่านมาโควิดนะครับจะมีการใช้ตำรับหนึ่งก็คือยาห้ารากก็ประกอบไปด้วยรากที่มันหาลำบากนี่คือรากเท้ายายม่อมซึ่งเป็นไม้ใหญ่นะฮะ
ครับ
เราเห็นแต่ต้นจะขุดลงไปตรงไหนถึงจะเจอรากโดยไม่ต้องเปลืองแรงนะครับอันนี้เป็นเทคนิคสำหรับคนที่จะหารากไม้นะครับไม่ต้องขุดทุกที่ให้มองดูกิ่งดูสังเกตกิ่งที่อยู่ล่างสุดเขาชี้ไปทางไหน นะครับให้ขุดใต้กิ่งที่อยู่ล่างสุดตรงนั้นกิ่งนั้นจะพาไปพบรากที่อยู่ข้างบนที่สุดของต้นนั้น
อืม
นะครับอันนี้เป็นเทคนิคซึ่งหลายคนไม่ทราบขุดเหนื่อยเลยครับขุดรอบต้นเลยครับกว่าจะเจอรากเขา นะ
ขุดหาใหญ่เลยนะครับเสียพื้นที่เป็นเยอะเลยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ ใช่ครับนะฮะเพราะนั้นอันนี้เป็นเทคนิคภูมิปัญญาของคนโบราณ นะรุ่นใหม่ๆก็ไม่มีใครรู้แล้วว่าบางอย่างหาแล้วต้องมีปัญญาของคนโบราณ สอนเอาไว้นะครับแต่นี้เรามาพูดถึงตัวยาที่อยู่ในราก
ครับ
อย่างกรณีของที่ผมนำมาใช้เป็นนวัตกรรม ก็คือรากนางแซงหรือโลดทนงโลดทะนงแดงนะคนพื้นบ้านบาง ถิ่นเรียกว่านางแซง
ครับ
ผมจึงใช้ชื่อว่านางแซงมันเรียกง่ายนะครับนางแซงเนี่ยเป็นไม้ทรงพุ่มและเป็นไม้เทวดาปลูก คนเอามาใช้ นะทำไมใช้คำว่าเทวดาปลูกเพราะว่าผมเคยเอามาปลูกเอง
ครับ อ๋อไม่ขึ้น
ขึ้นครับแต่ว่าตัวยาตัวยามันไม่สมบูรณ์เหมือนที่แหล่งที่เราต้องไปเอา
ขึ้นตามธรรมชาติอ๋อ
ใช่ครับ นี่เป็นไม้ซึ่งอยู่ในระบบนิเวศธรรมใช่ครับ
ก็แปลกนะอาจารย์
เป็นไม้ที่แปลกเวลาเราสมมุติเวลาเราปลูกไม้เนี่ยเราต้องไปปลูกที่ดินชุ่มชื้นดินอุดมสมบูรณ์ในลักษณะของร่วนซุยใช่ไหมฮะ
ฮะ
แต่ไม้ชนิดนี้ถ้ามาปลูกในลักษณะนี้อยู่ไม่นาน
เออ
นะเขาไม่ชอบความชื้นแฉะหรือถ้าอยู่ได้เนี่ยตัวยาก็จะไม่พอแล้วสำคัญไม้เนี่ย โลดทะนงแดงเนี่ยเป็นไม้รากดิ่งหรือรากเดี่ยว เคยขุดต้นกระถินไหมฮะต้นกระถินเนี่ยกระถินที่เรามาจิ้มน้ำพริกนะฮะเขาจะมีรากเดียว
ครับ
นะเหมือนกันเลยครับแต่กระถินนะเขาจะมีแค่ต้นเดียวแต่นางแซงเนี่ยเขาจะเป็นไม้แตกออกมาจากรากของเขาแล้วก็ปีหนึ่งเขาก็จะโทรมแห้งตายไปหรือตะรากฝังไว้ในดินพอหน้าฝนมาใหม่เขาจะแตกยอดขึ้นมาใหม่ ทรงของเขาสูงไม่เกินเมตร
ครับ
โดยประมาณแต่นี้รากของเขาเนี่ยนะครับจะมีการสะสมตัวยาเนี่ยต้องมีอายุสามปีขึ้นไปเราถึงจะเอาตัวยาจากรากนั้นมาใช้ได้ประโยชน์แต่ส่วนที่ผมนำมาใช้เนี่ยเพราะคนส่วนใหญ่แล้วไม่รู้จักนางแซงหรือโลดทะนงแดง
ครับ
นะคุณสมบัติเขาเยอะมากเลยครับถ้ามากล่าว มันคงไม่หมด
เอาคร่าวๆแล้วนะอาจารย์
ครับก็คนโบราณใช้หลักก็คือรักษาเกี่ยวกับ พิษของอสรพิษทั้งหลายแมลงสัตว์กัดต่อยต้องใช้รากนางแซงเป็นการช่วยชีวิตเซรุ่มนี่มาทีหลังเด็กๆแล้วครับ
ครับ
นางแซงนี่ช่วยชีวิตคนมามากแล้วก็นางแซงช่วยขนาดว่าแผลที่เน่าเปื่อยโดยพิษของงูพิษของแมลงสัตว์กัดต่อยเนี่ยนางแซงสามารถที่จะรักษาให้แผลเหล่านั้นหายได้ นะฮะถ้าในแผนปัจจุบันที่เราพบเนี่ยนะครับวิทยาศาสตร์ตรงนี้ยังไปไม่ถึงหลายคนเสียอวัยวะไปแม้แค่งูเขียวกัดงูเขียวหางไหม้กัดนะครับไปฉีดเซรุ่มกลับมาพิษไม่หมดค้างอยู่ที่แขนปวดแขนทนไม่ไหวต้องตัดแขนทิ้งอันนี้พบมาแล้วนะฮะแต่ถ้าเผื่อว่าเป็นนางแซงทาที่ปากแผลเขาสามารถที่จะไป
ครับ
ทำลายระบบของตัวพิษงูซึ่งมันมีงานวิจัยอยู่ คร่าวๆก็คือว่าในพิษงูมันจะมีโปรตีนชนิดหนึ่งที่มันเป็นองค์ประกอบในการเป็นสารเคมีที่ทำให้เกิดพิษต่อร่างกายมนุษย์
ครับ
นางแซงเขาจะมีธาตุชนิดหนึ่งเข้าไปจับโปรตีนตัวนี้ทำให้พิษงูนั้นไม่สามารถครบองค์ประกอบในการเป็น พิษขึ้นมาทำให้สามารถยับยั้งพิษตรงนั้นที่จะมาทำลายชีวิตคนได้
ซึ่งตรงนี้มันก็มีทั้งงานวิจัยแล้วก็มีที่ระบุอยู่ในตำราในเรื่องของสรรพคุณของเขา
ใช่ครับ
ที่ใช้สืบทอดกันมานานอยู่แล้ว
ใช่ครับ ไม่ใช่พิษอย่างเดียวนะฮะ ตัวต่อมาก็คือพวกคนที่คนโบราณก็ไปกินเห็ดตามป่าเจอเห็ดเมาก็ต้องใช้พิษ
อ๋อแก้แก้พิษเมาก็ได้
ใช่แก้พิษเมาได้ครับ แล้วก็คนที่เป็นฝี คนเป็นฝีก็เอานางแซงเนี่ยมาทา คืนเดียวครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผมยืนยันว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยยุบนะ ไม่ต้องไปเปลืองบุคลากรทางการแพทย์ ทาแค่หัวฝี แต่ว่าจะต้องมีวิธีการใช้ที่ถูกต้อง
อ๋อนี่นี่ไงที่ที่อาจารย์บอกคือมันต้องต้องมีองค์ความรู้ในการจะใช้
นะฮะ ครับ ครับ
สรรพคุณอะแน่นอนอยู่แล้วแหละแต่วิธีการใช้เนี่ยมันก็ต้อง
เยอะเลยครับ ใช่ครับ
เนี่ยต้องต้องต้องเนี่ยต้องฟังอาจารย์นี่แหละ
ครับ แล้วยังมีการลดการอักเสบ สลายไขมัน ถ้าเอามาใช้ในเรื่องของความสวยความงามสามารถลดหุ่นได้ มันสลายไขมันได้จริงๆนะครับ แล้วก็สามารถทำลาย ไอ้ฝีได้เนี่ย เรื่องสิวนี่เด็กๆเลย เรื่องสิวนี่คนโบราณก็เขียนไว้ฮะ รักษาสิวรักษาฝ้า แต่ว่ามันจะมีเทคนิคการใช้แบบโบราณ ซึ่งไม่สะดวกนะ อย่างเช่นการรักษาฝ้าโบราณก็บอกว่าให้เอาเง่า คือส่วนระหว่างลำต้นกับราก ทำไมให้ใช้ตรงนั้น เพราะรากเขาจะมีตัวยาที่เข้มข้นมันแรงไป นะเขาสามารถไปแยกเซลล์ผิวเซลล์ผิวเสียเขาเอาออกเซลล์ผิวดีเขาบำรุงนะมีงานวิจัยหลายฉบับนะครับที่ ค้นว่านางแซงมีสารอะไรบ้างที่สามารถไปบำรุงกระตุ้นให้มีให้เซลล์นะสร้างกลูตาไทโอนขึ้นมาทำให้ขาวใสเหมือนคนโบราณเขาบอกว่านางแซงมีฉายาว่านางพญาหน้าขาวสาว สองพัน ปีครับอันนี้มีที่มาที่ไปพร้อมกับงานวิทยาศาสตร์ที่มีการเอาไป วิจัยนะครับไปค้นต่อได้แต่ผมจะมาพูดถึง คนโบราณที่ใช้กัน
อืม
นะฮะผมใช้ตัวนี้มาประมาณปัจจุบันก็สี่สิบปี
ครับ
ฮะไออายุการใช้งานสี่สิบปีเนี่ยมันก็เป็นการสั่งสมประสบการณ์ต่างๆแล้วก็มีการคิดค้นอย่างที่ ผมประเภทว่า ทำแล้วก็สงสัย
ครับ
มันหายได้ยังไงและจะใช้แบบไหนให้ดีกว่านี้ได้ไหม นะมันก็มีความรู้สึกว่าเราต้องการอยากจะพัฒนาให้มันดีขึ้นกว่าเดิม
ครับ
ถ้าบอกว่าเด็กสมัยใหม่บอกเป็นสิวใช่ไหมเอารากมาฝนๆแล้วทาด้วยน้ำมะนาวไม่มีใครไปหาแล้วครับรากอยู่ที่ไหนรากก็ไม่รู้จักใช่ไหมครับยอมไปอย่างอื่นดีกว่าแต่คนโบราณเขาไม่มีอย่างอื่นให้เลือกเขาก็ต้องเดินเข้าป่า
ใช่ ครับใช่ใช่ ก็ต้องไปหาเอา
อ่าคนโบราณก็ต้องไปศึกษาว่าต้นโลดทะนงแดงอยู่ตรงไหนรากนางแซงอยู่ตรงไหนตอนนี้เทคนิคการขุดรากนางแซงผมอยากจะฝากไว้ว่าปัจจุบันนี้ก็มีฮะคนเอามาทำเป็นธุรกิจแต่ว่าด้วยองค์ความรู้ซึ่งไม่ได้ไม่ได้ครอบคลุมผมใช้คำนี้ก็แล้วกัน
ครับ
คือการขุดรากนางแซงเนี่ยรากนางแซงพอเขาอยู่ใต้ดินเนี่ยตัวที่เป็นยามากๆนะมีลักษณะเป็นแป้ง ไม่ใช่เป็นรากไม้แบบที่เราเห็นทั่วไปนะครับ รากของเขาพอขุดออกมาถ้ารากที่สมบูรณ์นะผมใช้รากสิบปีขึ้นไปทั้งหมด เวลาขุดถ้าเราขุดรอบๆรากนะรับรองเสียมโดนรากหักแน่นอนพอโดนก็มันก็ปนเปื้อน
ปนเปื้อน
อ่ะ
ใช้ประโยชน์ได้น้อย
แล้วใช่รากเขาก็เป็นแป้งพอปนเปื้อนไปล้างก็ไม่ได้อีก นะเพราะว่ามันจะเกิดเชื้อรา การขุดรากนางแซงเนี่ยนะครับจะต้องขุดในฤดูแล้ง
ครับ
ผมใช้คำว่าฤดูแล้งเท่านั้นเช่นนะครับเป็นช่วงของฤดูหนาวต่อด้วยฤดูร้อนเนี่ยขุดได้ตลอดช่วงนี้ถ้าฝนเริ่มลงแล้วอย่าไปขุดเพราะด้วยธรรมชาติแล้วเนี่ยช่วงนั้นก็จะเป็นการสะสมตัวยาไว้มากที่สุด นะเป็นความเข้มข้นของเนื้อยาที่อยู่ในรากของเขา
ครับ
นะแล้วเมื่อกี้ที่บอกว่า คนโบราณบอกฝ้าให้ไปใช้ไอ้ระหว่างเง่าก็คือตรงนั้นจะมีตัวยาที่น้อยกว่าราก มันจะมีการใช้เขาเรียกว่าเกินขนาดไปฉะนั้นแล้วเนี่ยแต่ใช้แต่ละอย่างเนี่ยมันจะต้องมี ความรู้ในการนำมาใช้นะครับ ตรงนี้ผมมองว่าตัวนางแซงเนี่ยสามารถรักคนโบราณก็ใช้รัก รักษาฤทธิ์สีดวงทวารได้ นี่ครับมันครอบคลุมในชีวิตคนเยอะมากเลย
แล้วทีเนี้ยเวลาอาจารย์ไปเอาวัตถุดิบอะไรพวกนี้มาเนี่ยเห็นว่าอาจารย์ก็ไปสร้างงานสร้างอาชีพให้เขาด้วยอีกใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ยังไงครับอาจารย์
เอออย่างนางแซงโอ้อย่างผมเนี่ยไปขุดเมื่อไหร่จะได้ฮะ มันหมดหมดไว
ครับ
อ่ะเราก็สร้างเครือข่ายเครือข่ายของเราก็ต้องขอบคุณแพทย์แผนไทยแพทย์แผนแพทย์พื้นบ้านเราเราจะสังคมอยู่กับสิ่งเหล่านี้นะครับแล้วก็ให้หมอพื้นบ้านต่างๆส่งข่าวไปว่าตรงไหนใครพบแหล่งของนางแซงอยู่ตรงไหนเยอะอายุสิบปีขึ้นไปนะครับแล้วเราก็จะไปดูแล้วก็จะไปเอาชาวบ้าน จ้างชาวบ้านไปขุด นะ ต้องใช้แรงงานพื้นบ้านหมดครับ แล้วหลังจากที่ได้รากมาแล้วมันถึงเข้าสู่กระบวนการซึ่งมันก็ต้องใช้แรงงานตลอดนะครับทำคนเดียวไม่ได้ครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ถือว่าเอื้อให้กับ ชาวบ้านทั่วๆไป ครับ
แล้วอาจารย์มองว่าสิ่งที่อาจารย์ทำอะในเรื่องนวัตกรรมตรงเนี้ย ถ้าเราจะพูดว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ ได้ไหม
อ๋อผมว่าน่าจะดีทีเดียวเพราะว่ายกตัวอย่างเป็นซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยนะฮะก็คือนางแซงเนี่ยเป็นพืชเฉพาะถิ่น
ครับ
คุณไปอยู่
มีแต่บ้านเราอ่ะใช่ไหมอาจารย์
ใช่ฮะคุณจะไปขึ้นประเทศอื่นแล้วบอกเป็นซอฟต์พาวเวอร์มันก็จะทับกัน
อ๋อ
ถูกไหมฮะมันต้องเป็นหนึ่งเดียวณที่ตรงนั้นจึงเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของแต่ละ จุดเด่นของแต่ละที่ไปนะเพราะฉะนั้นนางแซงเนี่ยผมก็อยากจะ นำเสนอฝากสื่อฝากหลายๆช่องทางไปดูว่าเราน่าจับตาดูนะเพราะว่ามันเป็นมีที่เดียวในประเทศไทยมันน่าจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่โดดเด่นเห็นได้ชัดนะครับ
แล้วประโยชน์ในตัวเขาสรรพคุณเนี่ยมันมันหลากหลายเพราะสิ่งอย่างที่อาจารย์ทำมาเป็นนวัตกรรมเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ คือนางแซงเนี่ยหลังจากที่จะเอามาใช้ใน ยุคปัจจุบัน เราต้องมีการพัฒนาโบราณเขาผสมอะไรฮะน้ำมะนาว
ครับ
น้ำซาวข้าว แล้วก็ อาจจะมีการผสมแป้งเท้ายายม่อมเพื่อลดความเข้มข้นลงไปนะอาจจะผสม ว่านนางคำเพื่อลดการอักเสบเสริมฤทธิ์ไปอีกนะแต่นี้แต่ละตำรับ มันก็ทำยาก
ครับ
ผมจึงคิดค้นใหม่ นะคือเดิมทีผมก็เอาแป้งเขาเรียกว่าผงผสมไว้ในรูปของแป้ง
ครับ
อายุการใช้งานมันก็น้อยและการใช้ก็ยังต้องมาผสมอีกขั้นตอนหนึ่ง นะฮะจะใช้ทีต้องเสียมะนาวหนึ่งลูกอย่างนี้นะฮะแล้วจะใช้น้ำซาวข้าวไปหาที่ไหนปัจจุบันมีแต่หม้อไฟฟ้า
โอ้โหใช่ไหมอาจารย์โอ
นะครับ นี่แหละค้รับเป็นโจทย์ที่เราจะต้อง ทำอย่างไรนำมาใช้แล้วก็ให้คุณ คงคุณภาพหรือ ประโยชน์ของนางแสงไว้ให้สูงสุดผมก็เลยมาค้นพบ น้ำมันมะพร้าวเราก็มี ถือว่าเป็นสมุนไพร นะครับน้ำมันมะพร้าวก็มีคุณสมบัติโดดเด่นมากมายเลยนะครับในทางการแพทย์แผนไทยเนี่ยนะจะมีกรดลอริก สูงมากกว่าในน้ำน้ำนมแม่ที่เลี้ยงลูกนะ
ครับ
แล้วกรดลอริกเนี่ยเป็นกรดที่มีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระอิสระสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียอะไรได้เยอะแยะมากลองไปค้นกันต่อนะครับ
ครับ
ผมเอาน้ำมันมะพร้าวมาเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผสมเข้าไปในนวัตกรรม แล้วมันก็ยังเป็นของเหลวกับผงซึ่งมันไม่เข้ากัน มันก็ไปต่อไม่ได้ นะ เราก็จึงเอาไขสกัดจากเม็ดปาล์ม น้ำมันที่มาจากปาล์มเนี่ยจะมีน้ำมันอยู่สองส่วน ส่วนอยู่เปลือก
ครับ
ก็มาใช้เป็นอุตสาหกรรมอาหารอุตสาหกรรมทั่วๆไป
ครับ
ก็คือไอ้โรงหีบน้ำมันเขาที่เอาเปลือกมา แต่ข้างในเม็ดปาล์มนั้นจะมี แป้งขาวๆ มันสามารถที่จะเอาสกัดเป็นไขตัวนั้นออกมา แล้วก็ตัวนี้เอามาใช้ ซึ่งมันมีคุณภาพคุณภาพที่เหนือกว่าน้ำมันที่อยู่ที่เปลือกนะเราก็เอาไขมัน ที่สกัดจากเม็ดปาล์มตัวนี้เขาเรียกไขมันอิ่มตัว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มารวมกับน้ำมันมะพร้าว นะฮะแล้วก็ใช้ เขาเรียกว่ากรรมวิธีในการทำให้เขาแข็งตัว
ครับ
นะโดยไม่ต้องมีส่วนเคมีที่จะมาทำลายฤทธิ์ของนางแซงนางแซงเนี่ยผมลืมแจ้งไปนางแซงมีคุณสมบัติในการทำลายสารเคมีแยกสารเคมีออกจากร่างกาย
อย่างนี้เท่าเท่ากับว่านวัตกรรมของอาจารย์เนี่ยไม่มีสารเคมีแน่นอนเพราะมันเพราะมันทำลายสารเคมี
ไม่ครับ ใช่ครับเขาไม่สามารถอยู่ร่วมกับสารเคมีได้เพราะว่าเรามีงานทดลองได้พิสูจน์แล้วก็ได้งบประมาณจากส่วนราชการมาช่วยนะครับกลับไปตรงนี้นิดนึงก็ได้ว่า เราพิสูจน์มาสองรอบ จนสรุปว่างานวิจัยที่มหาวิทยาลัยจุฬาก็สอดคล้องกันนะก็คือ เขาไม่สามารถอยู่กับสารเคมีได้ ถ้าเขาเจอสารเคมีเนี่ยโมเลกุลของนางแซงในธาตุต่างๆของเขาจะเข้าทำปฏิกิริยากับโมเลกุลของสารเคมีมันก็ทำให้เกิดการสมดุลของฤทธิ์หายกันไปหมด
ครับ
นะตัวนี้มันเป็นตัวประโยชน์นะครับตัวประโยชน์คือสามารถที่จะมา แยกสารเคมีที่ปนเปื้อนอยู่ในผิวกายอะไรของเรานะสามารถที่ผลักดันให้ออกไปได้ครับตัวนี้เป็นปัญหาว่าแล้วเราจะเอานางแซงเนี่ย ไปใช้อย่างไรในเมื่อสารเคมีเขาอยู่ด้วยกันไม่ได้ มีทางกระทรวงอุตสาหกรรมเคยให้งบมาทำผ่านทางศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคสี่เมื่อปีหก หกสอง
ครับ
ก็พยายามพัฒนานางแซงให้เป็นเจล หรือให้เป็นเซรั่ม เซรั่ม ผมก็ทดลองทั้งสองอย่างเอาไปใส่ด้วยกันแล้วก็ฤทธิ์มันจะถูกทำลายหมดเลย นะฮะ เอามาทดลองใช้แล้วมันไม่มีผลของตัว คุณภาพของนางแซงเหลือเลย
ครับ
ก็เป็นว่าเราจะไปพัฒนาให้เขาไปอยู่กับสารเคมีไปเป็นครีมเป็นเซรั่มนะเป็นไปไม่ได้ นะตอนนี้ก็เลยกลับมาตรงที่ว่าเราใช้น้ำมันมะพร้าวแล้วก็ไขสกัดจากเม็ดปาล์ม นะฮะทำให้มันเกิดเป็นการแข็งตัวในรูปของคล้ายๆเทียนไข คล้ายๆเนื้อเทียนไข เราก็เอาผงของนางแซงนะครับ ไปใช้เครื่องจักรนะอัดบดผสมกวนโดยไม่ผ่านความร้อน
อืม
อันนี้เป็นความดีอีกอย่างหนึ่งถ้ามันไม่สูญเสียคุณภาพของสมุนไพร
ไม่ไม่ไม่สูญเสียคุณภาพจากความร้อนอืม
ใช่ครับ แล้วก็อัดออกมาเป็นก้อน แล้ววิธีใช้ เราก็ใช้แบบ เอ่อเอามาละลายกับน้ำ น้ำนี่สำคัญคือถ้าเป็นน้ำที่มีสารเคมีเจือปน เช่นน้ำประปาไม่ได้เพราะมีคลอรีน น้ำที่มาจากใต้บาดาล น้ำบาดาลก็ไม่ได้นะ หรือน้ำแร่ก็ไม่ได้ เพราะมันมีสารเคมีปนหมด เราจำเป็นต้องใช้น้ำ อาร์ โอ น้ำที่มีการกรองสองครั้งสามครั้ง ก็เรียกว่า reverse osmosis เนี่ยนะฮะ มีขายนะครับ ตามร้านทั่วๆไปมีขายอยู่ เราเอาน้ำตัวนี้มาทำสารละลาย แล้วก็ เอาก้อนสมุนไพรอัดก้อนของผมเนี่ย ละลายกับน้ำ ถูไปถูมามันจะเกิดเป็นครีม เป็นฟองก่อน เป็นฟองแล้วก็ไอ้ตัวนั้นความเข้มข้นของสมุนไพรยังไม่พอ เราต้องถูไปเรื่อยๆ จนมันเป็นครีม มาทาบนผิวแห้งๆ ผิวที่ผ่านจากการเปียกน้ำมาแล้วอย่างน้อย เก้าสิบ นาที มันจะทำให้ครีมตัวนั้นซึมเข้าสู่ผิวไป นะแต่สมุนไพรก้อนนี้นะครับ
อืม
เราจะมาจดทะเบียน ปัญหามันอยู่ที่ว่า แล้วถ้าเราจดเป็นสมุนไพรอัดก้อน ความแพร่หลายมันก็ไปยาก เพราะมันจะต้องมีข้อจำกัดของกฎหมายที่ไปอยู่ตามร้านขายยา เภสัชกรเป็นผู้ขาย
ครับ
ชาวบ้านจับต้องไม่ได้ นะฮะ ผมก็เลยต้องอาศัยช่องของกฎหมาย อัดมาเป็นก้อนเหมือนสบู่ เราจึงจดเป็นจดแจ้งเป็นเลขสบู่ แต่คุณสมบัติของเขาส่วนประกอบของเขาที่ผมกล่าวมาสบู่ไหมครับ
มันมากกว่าสบู่อีกอาจารย์
ใช่ไหมครับ มันมีองค์ประกอบซึ่งวัตถุดิบไม่ได้เป็นวัตถุดิบที่เขาไว้ทำทำสบู่ มันมีแค่สามสิ่ง แล้วเวลาผมจดเนี่ยผมก็จะจดแจ้งว่าเป็นสบู่สูตรตำรับ คำว่าสูตรตำรับหมายความว่า ตำรับนี้เป็นทางการแพทย์แผนไทย
ครับ
ตำรับคือมีสมุนไพรหรือพืชอะไรก็แล้วสองสิ่งขึ้นไปหรือสองชนิดขึ้นไป
ถือว่าเป็นตำรับ
เป็นตำหนึ่งตำรับนะเขาเรามีสามนะฮะ มีนางแซง มีน้ำมันมะพร้าว ไขสกัดจากเม็ดปาล์ม สามสิ่งรวมกันเป็นหนึ่งตำรับ
แสดงว่าความต้องการของอาจารย์จริงๆเนี่ยก็คืออยากให้คนเข้าถึง
ใช่ครับ
ในการใช้ตรงนี้ได้ได้ได้ง่ายกว่า
ครับ
ใช่ไหมครับเพราะว่าบางทีถ้าเป็นอย่างที่อาจารย์บอกเนี่ย
ครับ
เป็นเป็นสมุนไพรเนี่ยมันก็จะมีจำกัดในเรื่องของการจำหน่ายว่าไอ้ต้องใช้เภสัชในการนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นลักษณะอย่างเงี้ยคนสามารถที่จะจับต้องและเอาไปใช้ประโยชน์ได้
ครับ ครับ
มากกว่า
ครับ แต่ก็มีจุดอ่อนครับ พอเราจดเป็นสบู่ คนเข้าใจว่าสบู่ทันที คุณค่าสมุนไพรหายหมดเลย เราจึงจำเป็นต้องมีการอธิบาย ชี้แจงว่าถ้าคุณใช้แบบสบู่ คุณก็ได้แค่คุณค่าสบู่ ซึ่งเสียดาย วัตถุดิบสมุนไพรในนั้น ถ้าคุณใช้กรรมวิธีซึ่งต่างจากสบู่สักหน่อย อย่าเพิ่งเอาร่างกายให้เปียกน้ำ ใช้ทำกรรมวิธีอย่างที่บอก ให้มันครีมแล้วค่อยทาไปที่สบู่ ไอ้ทาไปที่ผิวกาย มันจะซึมหายไปสักสามนาทีถึงห้านาที ทำซ้ำสัก สองสาม ครั้ง แล้วก็อาบน้ำตามปกติ ลองดูครับ จะสะอาดมากกว่าสบู่ทั่วไป อันนั้นเริ่มได้คุณค่าสมุนไพรแล้ว และจะได้สิ่งอื่นๆตามมาก็คือ ตัวนางแซงที่เราใส่เป็นส่วนผสมตรงนั้นไว้ มันจะได้ประโยชน์ระยะยาวสำหรับร่างกายเราครับ
ครับทีนี้อยากให้อาจารย์ฝากทิ้งท้ายแล้วกันถึงผู้ที่ สายเดียวกับท่านอาจารย์เนี่ยในเรื่องของสมุนไพรนะครับให้เขามีกำลังใจในการที่จะคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆเพื่อให้เป็นทางเลือกให้กับคนในการที่จะมาใช้สมุนไพรให้มากขึ้นครับอาจารย์เชิญครับ
ครับสำหรับ เอาประชาชนทั่วไปเลยก็แล้วกันนะไม่จำเป็นต้องเป็นแพทย์แผนไทยหรือว่ากลุ่มที่ ทำงานด้านแพทย์แผนไทยนะครับ ชาวบ้านทั่วไปเนี่ยนะครับลองหันมาดูนะครับ ในรอบๆตัวรอบๆบ้านเราเนี่ยล้วนแต่เป็นสมุนไพรทั้งสิ้นศึกษาแล้วก็นำวิธีการใช้ที่มันเกิดประโยชน์เรามาใช้ส่วนสำหรับแพทย์แผนไทยหรือว่าคนที่มีองค์ความรู้เรื่องสมุนไพรลองค่อยๆค้นนะเดี๋ยวนี้ โลกออนไลน์หาง่ายครับข้อมูลต่างๆแล้วก็หาแหล่งที่เขาน่าเชื่อถือได้ตามมหาลัยต่างๆจะมีเว็บไซต์นะครับเข้าไปค้นดูแล้วก็แต่ละที่เนี่ยจะมีการบอกสรรพคุณหรือมีงานวิจัยต่างๆของสมุนไพรไว้ท่านลองเอาความชำนาญของท่าน แต่ละคนแต่ละอย่างมาพัฒนาการใช้ให้มันสะดวกสบายมากขึ้นผมเชื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์กับประชาชนคนไทยหรือคนทั้งโลกครับ
ครับผมวันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างครอบคลุมในเรื่องของนวัตกรรมของอาจารย์เนาะแล้วก็ในในเรื่องของ เขาเรียกอะไรแรงบันดาลใจในการที่จะ สร้างนวัตกรรมใหม่ๆจากสมุนไพรนะครับเพื่อที่จะเป็นทางเลือกให้กับคนไทยหรือคนทั้งโลกนะครับได้ใช้กันเพราะอย่างที่อาจารย์บอกแน่นอนเนี่ยอย่างนางแซงก็น่าจะเป็น เป็นแหละซอฟต์พาวเวอร์ของเราแน่นอนว่ามีที่เราที่เดียว
ครับ ครับ
นะครับฉะนั้นครับผมยังเชื่อนะว่าอาจจะมีตัวอื่นอีก
ครับ
ชนิดอื่นอีกนะครับที่จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้กับประเทศไทยเราได้
ครับ
นะครับผมเป็นหน้าเป็นตาให้กับคนไทยเราได้นะครับในเรื่องในด้านของสมุนไพรวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์มงคลรัตน์แล้วก็ในโอกาสต่อไปเดี๋ยวอาจจะให้อาจารย์พาลงพื้นที่บ้างดีกว่าเนาะ
ยินดีครับ
นะครับนะไปดูของจริงๆเลยในพื้นที่พวกสมุนไพรต่างๆกับการแปรรูปที่ท่านอาจารย์ได้เอามาทำได้มาพัฒนาตรงนี้ด้วยในอนาคตนะครับ
ครับ ครับ ครับครับ
วันนี้ขอบคุณท่านอาจารย์มากครับ
ครับ
ครับวันนี้ครับหมดเวลาครับของรายการคุยฟุ้งกับลุงอ๊อฟวันแล้วนะครับผมกับท่านอาจารย์มงคลรัตน์ลาท่านผู้ชมไปพร้อมๆกันนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ